โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ตัดคลิปลง TikTok เนาะคนดูให้มันเป็นแบบว่าแนวตั้งเพื่อแบบว่าให้มันเห็นแบบว่าใน หน้าจอโทรศัพท์เราอ่ะมันจะขนาดเป็นแบบ เท่าไหร่อ่ะ9:16หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะอันนี้นะน่าจะเป็น9:16อ่ะถ้า16:9นี่มันจะเป็นแบบเดี๋ยวหน้าจอใหญ่แบบนี้ใช่ไหมคนดู โอเคงั้นวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำ Render นะครับผมทั้งแบบว่าทำแบบยังไงอะ ทำ resolution ให้มันเป็นแบบ9:16อย่างเงี้ยแล้วก็ render ออกมาเป็น9:16ด้วยนะครับผมให้มันเป็นแบบ ขนาดหน้าจอโทรศัพท์อย่างเงี้ยโอเคนะครับผมก็ ก่อนอื่นนะครับผมก็ให้คนดูไปโหลด Sony vagas มานะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเอาลงด้วยเนาะ เอาลงแบบเอาคลิปไปลงใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคเราก็เปิดแบบเจ้าโปรแกรมนี้มานะคนดูนะโปรแกรม Sony vagas เนาะโอเคเราเปิด Sony vagas มาแล้วนะครับคนดู โอเคแล้วก็เราก็เอาวิดีโอมาลงเนาะคนดู แล้วเราก็ไปที่ไฟล์นะครับผม แล้วก็มาที่คำว่านี่นะ Prototype อะไรนะ Prototype อะไรสักอย่างนี่นะคนดูนี่นะตรงมันเป็นตั้งค่าเนี่ย Alternate Enter ก็ได้นะนี่ แล้วกดไปเลยนะครับผม แล้วก็ให้เราเลือก เป็นแบบนี้นะคนดู นี่นะ เลือกเป็น 1,900เนาะมันคือแบบมาเลยแล้วก็เอาวิดีโอมาลงแล้วมันจะเป็นขนาดวิดีโอที่เราถ่ายมาเนาะ นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาตรงนี้ เราไปกดตรงนี้หน่อยนะ นี่นะกดที่ไฟล์ แล้วเราก็กดที่คำว่า อะไรสักอย่างตรงนี้แต่คนดู นี่นะนี่นะ นี่นะตรงนี้นะมันเป็น alternate enter ก็ได้นะคนดูถ้าคนดูแบบว่าใครเก่งๆอะไรเงี้ยแต่ว่าผมจะสอนให้มันแบบว่ารู้อย่างนี้นะคนดูแล้วก็กดไปตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็มาตั้งตรงนี้เป็น180โอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมเลือกก่อน นี่นะผมแล้วตอนนี้เป็น1080เนาะ1080นะครับผมตรงความสูงแล้วก็ทำเป็น1920เนาะ ส่วน frame rate นั้นเราก็ปรับเป็น60 frame rate เนาะ โอเคก็กด apply ไปนะครับผมแล้วกดโอเคโอเคเห็นไหมครับคอนโดแล้วมันจะได้หน้านี้มาแล้วนะนี่นะครับผมมันก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะได้หน้าต่าง9:16มาเนาะแล้วเราก็กดไปตรงนี้เลยครับผมซึ่งมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นแบบว่าเอาไว้ให้เราสู่อีเวนต์อะไรสักอย่างคำว่า crop เนี่ยนะคอนโดก็กดไปนะครับเราจะได้หน้าต่างนี้มานะคอนโดเราก็กด ตัวนี้หมุน scroll เมาส์คอนโดหมุน scroll เมาส์ออกอย่างเงี้ยหมุนลงเนาะ แล้วกดคลิกขวานะครับผมแล้วก็มาที่คำว่า match นะครับผม match output นะครับผม กดไปเลยเห็นไหมครับ เราก็จะได้หน้าต่างแบบนี้มานะครับผม นี่ครับ เราก็จะได้หน้าต่างนี้มาพอดีเนาะเดี๋ยวนะผม ถ้าเราแบบว่าอยากขยับไปตรงไหนเงี้ยแล้วมันจะหลุดออกจากขอบดำแบบนี้ให้เรากดชิปเนาะ กดชิปแล้วมันจะแบบว่าไปแบบนี้เลยนะผม หรือว่าเราจะกดตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนี้มันเป็นคือแบบเลื่อนได้ซ้ายกับขวาแค่นั้นนะครับผมเราจะดันขึ้นไม่ได้นะคนดูเนาะ ถ้าแบบว่ากลัวพลาดอย่างเงี้ย เห็นไหมคนดูพอเลื่อนไปอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือเลื่อนขึ้นอย่างเดียวนะคนดูนี่คือเลื่อนขึ้นอย่างเดียวนะครับผม โอเค นี่นะเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้ก่อนโอเคครับแล้วเราก็กดปิดไปเลยนะครับผมกดปิดไปเลยนะครับผมพอเรากดปิดไปแล้วนะครับผมเราก็มาดูวิดีโอเราก่อนเนาะ นี่ครับผม เห็นไหมคนดู ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดออกก่อนมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวมันจะ render คลิปนานอะไรอย่างเงี้ย เราก็กดไปเลยนะครับผม อย่างนี้นะครับผมนะแล้วก็เล่นวิดีโอดูนะครับผม เราก็ได้ขนาด9:16เอาไปลงใน TikTok แล้วเนาะคนดูเนาะ โอเคแล้วก็ ก่อนเราตอนเราจะ render นะครับผมดูให้กด double click อย่างนี้เนาะให้มันคุมให้มันหมดอย่างเงี้ย คือมันจะ render เฉพาะตรงนี้นะครับผมเส้นสีเหลืองนี้เนาะ แล้วกดไปที่ไฟล์นะครับผม ไฟล์แล้วก็กดไปที่ render เลยนะครับผม แล้วก็รอสักครู่นะครับผมโอเค ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะปิดอย่างเงี้ยโอเค มาแล้วก็ถ้าคนดูยังไม่ได้ติ๊กดาวแบบนี้นะผมให้คนดูเลือก ไม่ใช่สิไม่ใช่เลือกสิคนดู ก็กดตัวไหนก็ได้ แต่ต้องเป็น Max MP4 เนาะ นี่นะครับผม AVC เนาะไฟล์ขนาด AVC ของ MP4 เนาะ แล้วเราก็กดที่ Custom Mic นะคนดู นี่นะกดไปที่ Custom Mic เสร็จ แล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้ว่า 1080 ของ TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคนดู นี่นะ นี่นะเราก็พิมพ์แบบนี้เลยคนดู ชื่อ TikTok ก็พิมพ์ตามนี้ก็ได้แล้วแต่คนดูเลยนะครับผมแล้วก็กดเซฟไปเนาะเวลาครั้งหน้าเราจะได้ใช้เรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับผมความส่วนสูงเนาะคนดูให้เลือกเป็น 1000 1080 เนาะ แล้วส่วนสูงเอ้ยไม่ใช่สิ นี่คือส่วนสูงตรงนี้แหละถูกละ ส่วนสูงนะครับผม1920นะครับผม แล้วเราก็มาปรับตรง frame rate เนาะ ให้มันเป็น59 frame rate นะครับผม โอเคส่วนอื่นๆก็น่าจะไม่ได้มีอะไรแล้วล่ะ Audio ก็ไม่ได้ปรับนะโปรเจกต์ ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับผม เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับผมแล้วก็เราก็กดโอเคไปเลยเนาะ แล้วเราจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม แล้วให้คนดูกดติ๊กดาวไว้เลยนะครับผมกดติ๊กดาวไว้ก็ได้เอาไว้ใช้เดี๋ยวเราไม่ต้องมาหา แล้วเราก็มาตรงนี้ครับผม กด show only ที่เราอันนี้เราติ๊กไว้นะคนดู นี่ครับโอเคแล้วเราก็มาเลือกเลยเมื่อกี้ที่เราไปแบบว่า ตั้ง resolution ของการแบบว่า render นะครับผม แล้วกด render ไปเลยนะครับผม เราก็ไม่ใช่สิเราก็เลือกไฟล์ก่อนเลือกไฟล์เดี๋ยวผมจะไว้ตรงผม render ก็ได้ render Vegas อะไรของผมนี่แหละ แล้วกด render เลยครับผมแล้วกด yes ไปนะคนดู โอเคนะครับผมแล้วเราก็รอมัน render ก่อนนะ นะผมเอามัน render เร็วอ่ะเราภาพหายไปเลย โอเคนะครับผมนี่ก็เสร็จแล้วนะ แล้วเราก็มาที่ Open Folder เลยนะคนดู เดี๋ยวตรงนี้ render ผมนะครับผม แล้วก็ นี่คือไฟล์ที่เรา render ออกมาเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้ผมลืมตั้งชื่อด้วยแหละเราจะตั้งอะไรก็ได้แล้วเราก็เปิดเลยเดี๋ยวดูกันนะคนดู นี่เห็นไหมครับคนดูมันเป็นขนาดของ โทรศัพท์นะครับผม โทรศัพท์ของขนาดของโทรศัพท์ที่เราใช้เนาะ นี่ครับ อ้าวดำๆนี่มาจากไหนอ่ะไม่รู้อ่ะ เนี่ยครับผมคนดู นี่นะมันก็ได้ประมาณนี้แหละครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับก็กดโอเคไปเลยเนาะ คือผม ไอ้ครอบดำไปแล้วอ่ะทำไมมัน render ไม่ได้อ่ะ render มันจะเป็นภาพดำเนาะโอเคน่าจะไม่อะไรหรอกมันก็ไม่ยากถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เราก็ไปตัดออกเนาะ โอเคนะครับผม ก็เมื่อกี้เราก็ได้คลิปมาแล้วเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาสอนเนาะคนดูเนาะ ตรง คำว่า TikTok เนาะคนดูเดี๋ยวเราจะพิมพ์ไปเลยนะผม TIK TikTok K T O K พิมพ์ไปเลยเนาะคนดู TikTok เนี่ย นี่คือ TikTok ผมเนาะฝากนี่ครับนี่คือ TikTok ผมเนาะคนดูเนาะฝากไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเค ซึ่งเรามาตรงนี้นะครับผม เราไม่สามารถลงคลิปใน TikTok บนคอมได้นะครับผมคนดู ผมลองวิธีหลายรอบแล้วมันไม่มีวิธีไหนที่มันลงได้เลย พอมันลงไปเนาะคนดู เดี๋ยวนะมันก็มีให้อัปโหลดแหละ แต่ว่าพอผมกดอัปโหลดไปแล้วมันไม่มีให้เลือกเพลงคนดู นี่นะ เราก็ไปเลือกวิดีโอเรามาเลยนะครับผมคนดู กด Open ไป นะครับผม แล้วก็รอสักครู่นะไฟล์มันเป็นขนาดใหญ่เนาะ60 frame rate ด้วย เราก็รอไปนะครับผม เนี่ยเห็นไหมคนดูเนี่ยมันคือเต็มหน้าจอแล้วเนาะ นี่ครับมันก็เต็มหน้าจอแล้วเนาะ นะครับผมเสียงก็มีนะ นี่ครับเสียงก็มีเหมือนกันเนาะ นี่ครับ แต่ว่ามันไม่สามารถเลือกเพลงได้นะคนดู มันไม่สามารถเลือกเพลงมันใส่แบบเป็นคลิปเป็นอะไรมาเลยอย่างเงี้ยคนดูถ้าคนดูจะลงแบบไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องไปใส่แบบว่าอะไรอะแผ่นเสียงนะคนดูเรียกแผ่นเสียงเนาะ ไม่ต้องไปใส่แผ่นเสียงก็ได้นะคนดูแล้วแต่คนดูเลยคนดูก็ลงคือแบบเราจะตัดมาเสร็จแล้วเราไม่ใส่แผ่นเสียงก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมีขั้นตอนหนึ่งก็คือ ให้คนดูนะครับผม render มาเสร็จเนาะแล้วเราก็เอา โทรศัพท์กับสาย USB เนาะ เสียบเข้ากับคอมของเราเลยถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เรามันเหมาะที่จะแบบว่าเอาภาพลงไปในโทรศัพท์แล้วแบบว่ามันจะลื่นเนาะคนดูของผมมัน เอาลงมันก็ของผมเอาลงมันก็ได้อยู่นะคนดูของผมมันเป็นโทรศัพท์ซัมซุงนะคนดู เอาลงมันก็ได้นะเราก็ไปก๊อปวิดีโออ่ะแล้วก็เอาไปเข้าโทรศัพท์เลยเนาะก๊อปปี้แล้วก็ไปวางใส่โทรศัพท์เลยอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาไปลงเนาะคนดูเนาะ เอาไปลงแล้วมันจะมีแผ่นเสียงให้เรากดโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผมนะครับผมโอเคครับผมสำหรับการ render คลิปลง TikTok ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนเป็นคลิปต่อไปนั้นที่จะมาสอนอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ